ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ และไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่หลายคนคิด พลังงานกำลังทำงานแรงมาก แรงในแบบที่มันไม่มาประนีประนอม มันกำลังรื้อความคิดแบบแยกส่วน ความคิดที่ทำให้เราคิดว่าฉันคือฉัน เธอคือเธอ โลกคือโลก และการกระทำของฉันไม่เกี่ยวกับใคร พลังงานนี้กำลังบอกเราว่ามันไม่จริงอีกต่อไป ทุกคนรู้ไหมคะว่า วันนี้การตัดสินใจเล็กๆของคุณไม่ได้ส่งผลแค่กับชีวิตคุณ แต่มันสั่นสะเทือนทั้งสนามรวมค่ะทุกคน ทั้งโลก ทั้งผู้คน ทั้งพลังงานที่มองไม่เห็น เรากำลังถูกเชิญให้คิดแบบใหม่ ไม่ใช่คิดให้เก่งขึ้น แต่คิดให้ครบขึ้น ไม่ใช่ถามแค่ว่าฉันได้อะไร ฉันเสียอะไร ฉันคุ้มไหม แต่ถามว่าสิ่งนี้ส่งพลังอะไรออกไป มันหล่อเลี้ยงโลกหรือทำให้โลกอ่อนแรงลง มันสอดคล้องกับหัวใจหรือแค่อัตตา ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของการใช้พลังนะคะทุกคน แต่คือยุคของการรับผิดชอบต่อพลังของตัวเอง หลายคนอาจอยากจะเปิดญาณ อยากไว อยากเห็น อยากรู้ แต่ไม่ถามตัวเองว่า พลังที่ฉันส่งออกไปทุกวันมันสะอาดแค่ไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเราใช้พลังงานแต่ไม่ใช้หัวใจ ไม่ใช้สติ ไม่ใช้ความถ่อมตน พลังนั้นจะย้อนกลับมาสอนเราในรูปแบบที่ไม่อ่อนโยนเสมอไป การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่การรู้กฎจักรวาลมากขึ้นนะคะ แต่คือการกล้าที่จะใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับกฎนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดเรื่องพลังงาน แต่ใช้ชีวิตแบบไม่ทำร้ายสนามรวม ไม่ใช่แค่สอนเรื่องความรัก แต่เลือกจากความรักในทุกวัน โลกกำลังเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยี แต่เพราะจิตสำนึกของมนุษย์ค่ะ กำลังถูกเรียกให้โตขึ้น และคำถามสำคัญที่สุดที่ครูทาร่าอยากให้ทุกคนถามตัวเองคือ ฉันกำลังเป็นพลังแบบไหนให้โลกใบนี้ ทุกคนลองหยุดสักครู่นะคะ แล้วถามตัวเองวันนี้ว่า ฉันกำลังส่งพลังอะไรออกไป ถ้าคลิปนี้สะเทือนในใจคุณ แปลว่าคุณพร้อมแล้วค่ะ พร้อมจะใช้พลังอย่างมีสติ เขียนไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลย วันนี้ฉันเลือกเป็นพลังแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ แชร์ต่อให้คนที่กำลังตื่นเหมือนกันค่ะ เราเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า